綺麗な映画を見た後にふと君を思い出した。あの日をなぞれば、なんとなくまた戻れそうになった。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแอมก็มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่เหรอ
<laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอคะ เราก็มาอยู่ที่ร้าน Nomisuke Matcha นะคะ เป็นร้านที่ขายชาเขียวแล้วก็ขนมเมื่อกี้นะคะ เขาก็แนะนำว่ามีเมนูแนะนำก็จะมีตัวเป็นพรีเมียมมัทฉะ
ดีแล้ว
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งตัวนี้ดูพรีเมียมมัทฉะลาเต้นะคะ
อืม
ราคาจะอยู่ที่ 130 บาท
อืม
ส่วนตัวขนมเนี่ยจะมีทายากิ แล้วก็มีครัวซอง จะมีไส้ถั่วแดงและคัสตาร์ด
อืม
เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาทั้งสองไส้เลย
อืม
นะคะ สั่งทั้งทายากิแล้วก็ครัวซอง ทายากิจะอยู่ที่ชิ้นละ 60 บาท ส่วนครัวซองจะอยู่ที่ชิ้นละ 80 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
綺麗な映画を見た後にふと君を思い出した。あの日をなぞ
เราได้น้ำกับขนมมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินฝั่งตรงข้ามดีกว่า ฝั่งตรงข้ามจะมีวิวทะเลให้เรานั่งดูได้ด้วย บรรยากาศค่อนข้างดี ไปกันเลย ไป
あの日をなぞれば、なんとなくまた。
โอเคค่ะ เรามานั่งกันอยู่ที่ริมทะเลแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านที่เราซื้อขนมมาเมื่อสักครู่นี้เอง เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวพรีเมียมมัทฉะกัน นี่เอ้ย อันนี้ชงสดๆเลยนะคะ ร้อนๆแบบนี้เนาะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะ เหมือนตอนที่ไปกินที่ญี่ปุ่นเลย สำหรับชาเขียวที่ร้านนี้นะคะ เขาจะชงสดแก้วต่อแก้ว แล้วก็รสชาติเขาเนี่ยจะเป็นชาเขียวแท้ๆเลย มันจะไม่เหมือนกับชาเขียวที่เรากินทั่วไปเนาะ แต่ที่เนี่ยคือกลิ่นเขาแบบฟุ้งขึ้นจมูกมากเลย คือรสชาติชาเขียวแท้ๆจริงๆอะค่ะ เรามาลองชิมขนมกันดูดีกว่า มีไส้อะไรบ้างนะ มีไส้อะไรบ้างนะ เอาอันไหนก่อนดีอะเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้มันโผล่ทางหางมา ชิมแล้วนะ อันนี้น่าจะใช่ไส้คัสตาร์ดค่ะ ดูแล้วมันเป็นสีเหลือง
กินต้องกัดตรงหัวไหมมันจะได้เจอไส้กัดเลย
ๆอ่ะ หัวก็ได้ แล้วนะ จุ๊บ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  อร่อยอ่ะ
ไหนดูไส้ไหม
อันนี้ไส้คัสตาร์ด คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ขออีกคำได้ไหมอ่ะ ได้เนาะ ขอหน่อยนะ อร่อย เดี๋ยวเหลือพื้นที่ให้อีกไส้หนึ่ง มา เดี๋ยวเราลองกินอีกไส้หนึ่งนะ นี่ ไส้ถั่ว ถั่วอะไรนะ ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วแดง นี่ น้องปลา จุ๊บจุ๊บ กินแล้วนะ ได้ อร่อย
ไส้ทะลักเลยอ่ะ
อร่อยทั้งสองไส้เลยอ่ะ อร่อยมาก
อืม
ขออีกคำหนึ่งนะ ไส้เขาเยอะมาก อร่อยทั้งสองไส้เลยอ่ะ เลือกไม่ถูกจริง ถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องเลือกไส้ใดไส้หนึ่ง มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ จริงๆมันอร่อยทั้งสองอย่างเลยอ่ะ ถ้าแนะนำให้กินนะ เลือกมาอย่างละไส้เลยแล้วกินเลยดีกว่า อร่อยมาก แอมขอตัวไปกินก่อนนะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่ร้านไหนกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีค่ะ ใครนะคะที่อยากจะมาชมบรรยากาศจริงอยากมาลองชิมขนมดูนะคะ ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่หาดวอนนภาบางแสนนะคะ ด้านหน้าร้านเนี่ยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นตั้งอยู่สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมาไม่ถูกเดี๋ยวแอมจะแปะลิงก์ location ของทางร้านไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ วันนี้นะคะแอมตั้งใจที่จะทำคลิปมากๆคลิปนี้เป็นคลิปแรกมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนี่ยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ